โอเค
สวัสดีครับจากร้านเซียมแบตเตอรี่นะครับวันนี้พามาดูลูกค้าพา All New ไม่ใช่ All New สิ ต้องเป็นISUZU V- CROSS แล้วกันครับ เป็นตัว ก่อนตัวใหม่นะครับ อาการของลูกค้าคือ ปัดน้ำฝนทำงานข้างเดียว ผมคิดอยู่แล้วแหละว่าจะต้องเป็นลูกหมากนี่หลุด ลูกหมากตรงนี้นะครับ หมากกันส่งเนี่ยหลุด แต่ทีนี้มันจะเกิดขึ้นในกรณีที่ ลูกหมากนี้เสื่อมแตกชำรุด ในกรณีที่รถเก่ามากๆตามอายุการใช้งานนะครับ แต่ตัวนี้แบตเตอรี่ก็ยังไม่เคยเปลี่ยนก็คือรถใหม่มาก เราก็มาดูถอดรื้อดูเสร็จปุ๊บปรากฏว่ามีหนูกัดสายไฟนะครับ ตามนี้แต่หนูกัดสายไฟก็ไม่น่าจะทำให้ตัวนี้หลุดนะครับ นี่พามาดูตรงนี้นะครับ ทีนี้เราต้องรื้อกระโปรงเพื่อมาทำเลยนะครับ เพราะว่าจะได้ทำงานสะดวกกว่า ดูตรงนี้นะครับเดี๋ยวกล้องมาซูมดูตรงนี้ ตรงนี้หนู เอาขยะเข้ามานะครับ เข้ามาใต้มอเตอร์นี้ ตัวนี้นะครับ มันจะมีขยะอยู่ เวลาพันคันส่งชุดนี้ปุ๊บ พอคันส่งชุดนี้มันไม่หมุนเสร็จปุ๊บ อันนี้ก็จะสลัดหลุด ออกไปนะครับ อันนี้วิธีการแก้ไขก็คือ นำเศษขยะนี้ออกให้หมดให้เกลี้ยงเลยนะครับ แล้วก็ เก็บชุดสายไฟชุดนี้ แล้วก็ใส่ชุดนี้เข้าไปเหมือนเดิม ถ้ากรณีลูกหมากตัวนี้ไม่เสียนะครับแล้วก็จะมีชุดสายไฟตัวนี้ ซึ่งยังหาไม่เจอว่ามันคือส่วนใดนะครับ อาจจะเป็นชุด แต่ผมมองดูว่าเป็นชุดสายไฟภายนอกนะครับ ที่หนูเอาเข้ามากัดนะครับ ในห้องนี้โอเคครับ ถ้ายังไง ฝากเพจร้านเซียมแบตเตอรี่ไว้นะครับ จะได้นำข้อมูลดีๆนะครับ อาการนี้ลูกค้าสามารถแก้เองได้ หรือมาทำให้ช่างทำก็ได้นะครับ ทางร้านยินดีให้บริการครับ ขอบคุณครับ